โอ้กุ้งมังกรพันสอง ตัวใหญ่นะ
ลดได้ราคาพันสอง
ทำซูชิ อันนี้พันแปด หมึกไข่ น่าทานครับ สุดยอดเลย ครับเดี๋ยวเดินดูกันครับสดแต่ สดจริงๆ อืมกั้ง โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ โอ้ยังเป็นๆอยู่เลยเนาะ มังกร โอ้โห เป็นยิ้มๆเลยนะไหมครับ เดี๋ยวเดินดูครับ โลสามพันแปด
三千八泰铢。
โอ้สดจริงครับวันนี้ตลาดลานโพ โอ้มาแล้ว
三千八
มาเองบ่อย มาจากบ่อเลยครับดิ้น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 
差不多。
ยอดเลย ตลาดลานโพวันนี้ครับ ยอดเลยครับหอยแมงภู่โลห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทจ้า
ย่างได้ย่างได้เหรอ โอ้คนขายก็สวย ซื้อแล้วก็ย่างได้นะครับนี่ซื้อได้ เป็นเลย
ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่
โอ้กุ้งสดๆทั้งนั้นนะครับ
สดๆเลยจ้ะพี่ใหญ่
หอยนางรมครับของโปรด ร้อยเดียวเองนี่หอยนางรม น้ำจิ้มพร้อม ชิม ถุงละสองร้อยหอยนางรม โอ้อันนี้หอยนางรมสี่สิบบาท
อะไรครับพี่เลือกได้นะครับ
หอยลาย โอ้หอยแครงนี่สดเนี่ยครับเนาะ อันนี้เขาเขารับลวกครับ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อครับเดี๋ยวเดินข้างใน
ได้ค่ะ
โอ้
พี่รับอะไรดีคะ
หอยแครงใหญ่
หอยแครงตัวใหญ่เลยพี่
แครงใหญ่ กั้ง โอ้หอยลายนี่สดมากเลย
มันตั้งแต่แรกจนเริ่มร่วมเราโต๊ะ
โอ้เขมรมาเลยเนี่ยเขมร
ใช่ครับ พี่รับอะไรดีคะเลือกดูก่อนได้เลยนะครับ
โอ้โหปลาหมึก หมึกหนวดรับลวกด้วย <laughs> ขายดีแล้วครับ โอ้หมึกหนวด หนวดหมึกตัวใหญ่เลยนะ เออ หอยนางรมเป็นชุดนะครับ เป็นชุดแล้วครับนะ เดี๋ยวมาซื้อครับเดี๋ยวมาซื้อ หนวดหมึก
เอาเขาย่างที่นี่เหรอต้องไปย่างที่ข้างนอกเหมือนเดิม
เด็กๆมาขายขยันเนี่ย
เยอะนะไหน เออพอดีเยอะจังว่า
โอ้กั้งสดเยอะเลยนะเห็น โอ้ยังดิ้นอยู่เลยครับเนี่ย กุ้งมังกร โอ้กั้งตัวใหญ่จริงๆนะ
สองแปดได้นะพี่เอาหัวไข่จ้ะ หัวนะสองแปดพอ
อืม
หัวแดงๆเลยพี่เนี่ย ให้สองแปดพอพี่ จ้ะ สองแปดใจเดียว
โอ้ร้านนี้สดจริงๆเลยนะครับ
อ่ามีสองกระบะนี้จ้ะพี่
ดิ้น
อันนี้จะเป็นหัวมันได้สามร้อยห้าสิบหัวเยอะๆได้ตัวใหญ่ให้สามห้า
ดึก
สองแปดนะจ๊ะไหม
อันนี้ของแห้งครับ
ไว้มือไข่ก็มี เก็บได้นะคะ
ครับ โอ้ช่วงนี้คนซื้อกลับบ้านเนาะ
จ้าใกล้ปีใหม่
ช่วงสงกรานต์ นี่เคยซื้อซื้อไปชิมแล้ว หอยแครงยักษ์ โอ้ยังดิ้นเลย โอ้ยหอยลายเสือ คุณพ่อชอบกินเลยเนี่ย กุ้งลายเสือโทษทีกุ้งลายเสือ ก็สดๆจริงวันนี้ตลาดลานโพ ปลาก็มีครับ
อะไรดีคะ
ของสดจริงตลาดลานโพ
เฮ้ยเร็วๆหน่อยเด้อรออยู่เนี่ย ยังไงทำเขาวะ
ได้ลูกอันนั้นสิบตัวนี่สิบห้า คนละเบอร์ จ้ะ
ไม้ไผ่ไม้ห้าสิบเลยจ้า
โอ้ถ้าลวกนี่ตัวใหญ่เยอะเลยนะ ตัวใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ
อันนี้มันสุกแล้วไง
อ่าใช่
อันนี้มันเป็นก้อน อันนี้มันเป็นก้อน
โอ้ร้านนี้มีหอยหลอด ไข่หมึก ไข่หมึก ไปย่างเองอร่อย โอ้ปลาหมึกอร่อยอร่อย หอยแมงภู่ที่จะขายดีนะ ก็หอยแครงใหญ่เลยนะครับเนาะ เป็นหอยกระปุก ช่วงเทศกาลนะครับคน อีกสองสามวันนี้คนที่ซื้อกลับบ้านเยอะเลย ปลากระพงตัวละสองร้อย โอ้ร้านนี้หมึกโลละสองร้อยแปดสิบ โอ้หอยหวาน หอยหวานของแท้แล้วครับนะ <laughs> เออ อันนี้ปูขายไงครับเนี่ยเป็นตลับ ร้อยห้าสิบอ๋อสามร้อยห้าสิบแกะให้พร้อมเนาะ ทำข้าวผัดปูเนาะ กระเชียงปู
สายสองประตูสาม
โอ้ปลาหมึก โอ้แมงกะพรุนก็มี ของสดมาก เนี่ยดูเดี๋ยวโดดจิ้มให้ดูนะครับ อืม สดจริงๆ พวงร้อยแปดสิบเนี่ยหอย หอยดองครับ
สี่ยี่สามห้าเลยค่ะ
หอยนางรมมีน้ำจิ้มด้วย กระถินไม่มีฮะนี่
พี่ค่ะพี่คะ
อ๋อ ก็เจ๊เมื่อก่อนนี่ขายตรงนี้ไปไหนแล้ว นะ
ตักน้ำจิ้มค่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่ได้มานาน <laughs> แล้วเจ๊อีกคนไปไหนอ่ะ เจ๊อีกคนหนึ่งอ่ะ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ใช่ นี่คนใหม่
อ๋อคนใหม่ อร่อยอร่อย เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ อ่าเดี๋ยวกลับมาซื้อ มันถูกดีนะครับสองร้อยเนี่ย ถุงละสองร้อยเอง
ให้ร้อยแปดพี่
อ๋อลดให้ร้อยแปดขาประจำนี่สองร้อย สองร้อยบาทนะครับเนี่ย กระทงกระเทียม เดี๋ยวไปเอาตังค์ในรถนะครับ ที่สามร้อยห้าสิบ ชิมได้ด้วยน้ำจิ้มอร่อยมากเลยน้ำจิ้ม มีครบหมดคนขายก็อร่อย <laughs> เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ
พี่วันนี้ราคาเซล
โอ้ยหมึกที่นี่ก็สดมากเลย เขาทำให้ด้วยนะครับลวก เผา ลวกเผานี่สามสิบห้าสิบบาทหรือเปล่าประมาณนี้นะครับค่าลวกค่าเผา ซื้อสดๆแล้วก็ไปทานทะเลได้เลย
ตัวนี้ได้ไหม เก้าเจ็ดได้ไหม
สิบบาทเลยซื้อน้ำแข็งกินเหล้า
โอ้กุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก ปลาเก๋าแดง
ไม่เอาไทยเอาอะไร
จะเอากุ้งอย่างนี้หรือจะเอากุ้งเผา
กุ้งนี้ฮะ
สดจริงครับสดจริงตลาดลานโพ โอ้โหอันนี้ข้อน้ำแข็งมาเลยข้อน้ำแข็งมาเลย ผักก็มีครับสดดีผัก เดี๋ยวมาซื้อครับผัก เดี๋ยวมาซื้อ น้ำมะพร้าวปั่นนะครับ หูมาใครได้ยินนะน้องน่ะ หูมาใครได้ยินน่ะอ๋อก็ไปใส่เอานี่เอา อ๋อใส่เอา ตลาดลานโพครับน้ำมะพร้าวปั่นร้านนี้อร่อยนะครับเนี่ย น้องสาว
แก้วคะ
หูมาใครได้ยินน่ะลุง
เอาหูบ่ได้ยิน
อ๋อคนเหนือกันเนี่ยพี่
คนอีสาน
อ๋อเหมือนคนเหนืออู้สำเนียงจะอ่อนออกเหนือ <laughs> อ๋อแล้วบะบะบะใส่ดีหูฟังหูนี่
เก็บไว้อยู่ข้าง
อ๋อเก็บไว้ที่ข้างในพวกน่ะ
เอาแก้วหาบอก
อืมสามแก้วเข้าโรงเรียนมออย่างแล้วนี่ อ๋อเจ้าพก ไปต่อมหาลัยเนาะ น้ำมะพร้าวปั่น ตลาดลานโพ ขาใหญ่ขาใหญ่มาขาใหญ่ ขายดีนะตัวน่ารอดนะครับเนาะ ไปกินนครสวรรค์จะอร่อยเหมือนนครสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยอยากกินแก้วละสี่สิบบาทนะครับตลาดลานโพ ที่นอกอย่างนี้แบบ อ๋อน้องใบหมอน น้องใบหมอน ใส่เองเลย ไปแอลไหนเนี่ย จะไปแอลไหนเกิดไปเล่นน้ำทะเลไหนเนี่ย <laughs> ไปเล่นน้ำทะเลไหนครับ
เล่นตรงไหนมันหาดลับค่ะ
อ๋อฮะ
นักเก้าสิบแปดค่ะ
หาดลับอ๋อมันมันงามครับ
ตอนนี้ก็โอเคสะอาด
อ๋อ
คนเยอะมาก
เหรอ
ไปมา
หาดลับ
อันนี้จะมาซื้อของกิน
มีรูปเปล่ามีรูปขอดูหน่อยครับ
ไม่ได้ถ่ายอันนี้เลย
น้องใบหม่อนนะครับขายน้ำมะพร้าวปั่น ตลาดลานโพ แก้วละสี่สิบบาท ที่ย่างนะครับมันมีสองที่นะครับ หน้าตลาดกับตรงนี้นะครับตรงนี้มีที่นั่งสบายสบาย
ด้วยจ้ะ
อ่า
ป้ายร้านอยู่นู่นเลยโชว์ป้ายร้านหน่อย
ร้านเจหลอด
ร้านเจหลอดครับ
ร้านเจหลอด
แวะมาได้เลยนะครับ
ตรงนี้นั่งสบาย
นึ่งย่างผัดทอดทำกับข้าวได้จ้ะ
อ่า
กิโลละกิโลละสามสิบบาทเองจ้ะไม่แพง
ทำกับข้าวให้ได้ด้วยโอ้
เมนูครับ
ซื้อของสดนี่
แล้วก็มาทำกับข้าวที่นี่ได้ครับ
อ๋อที่เขาให้ทำปลาหมึกไข่เค็ม
ใช่แล้วก็มีราคาต่างหากครับผม
อ๋อร้อยยี่สิบบาทเราซื้อปลาหมึกแล้วมาทำ
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวต้องคราวหน้าไม่รู้นะอยู่มาตั้งนานเนาะ
ฝากร้านด้วยนะครับฝากร้านด้วย
ร้านอะไรครับเจ๊
ร้านเจ๊หลอดครับ
อ๋อร้านเจ๊หลอด
อยู่ตลาดลานโพนาเกลือครับ
ตลาดลำโพตรงข้ามกันนะครับตรงนู้นสี่สิบบาท ตรงนี้สามสิบบาทเรียกเอามีโต๊ะนั่งด้วย ทำกับข้าวให้ด้วยครับ
นั่งกินฟรีจ้า
เฮ้ยแต่พี่แทนสัมภาษณ์ อันเดียวกัน
เนี่ยครับเขาเรียกตลาดลานโพมีต้นโพอย่างนี้แหละครับ เขารับทำกับข้าวให้ด้วยนะครับแถวนี้ ซื้ออาหารทะเลสดแล้วมาทำกับข้าวให้ได้
หอยหวานย่างได้นะสามสิบบาทเองไม่แพงหนู ไปดูก่อน
ข้าวผัดปูก็มีขาย หลายอย่างข้างในครับ ซื้อแล้วมานึ่งย่างตรงนี้เลยนะครับนี่นี่ราคาดี หอยนางรมร้อยห้าสิบบาท
อันนี้กล่องละเหรอคะ
กล่องละสี่สิบบาทสามกล่องร้อย
โอ้กุ้งมังกรพันสอง สวยไงนะ
ลดได้ราคาพันสอง
ทำซูชิอันนี้พันแปด หมึกไข่ น่าทานครับ สุดยอดเลย ครับเดี๋ยวเดินดูกันครับสดแต่ สดจริงๆอืมกั้ง โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ กุ้ง โอ้ยังเป็นๆอยู่เลยเนาะ
那就五个，
มังกร
六个六个六个。啊，
โอ้โห เป็นยิ้มยิ้มเลยนะไหมครับนะ เดี๋ยวเดินดูครับ โลสามพันแปด
三千八泰铢。
โอ้สดจริงครับวันนี้ตลาดลานโพ โอ้มาแล้ว
三千八
มาเองบ่อย มาจากบ่อเลยครับดิ้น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 เลย
差不多。
ยอดเลย